เอา3 2 1ก็ยิงไง
อ้าว
เออ3 2 1โอเค
ใครยิงอะไร
อันละ
ก็3 2 1ก็ยิงไง
<laughs> บอกจะแคสกิน
แค่ละแค่ละ
แล้วเอาฮออะไรมาจอดตรงเนี้ย
อันละอันละอันละ
ไอเนี่ย
อู้
ATV เนี่ย
ปุ้ง
โอ้โห
โอ้โหหมดถังเลยเหรอ
โอ้มันมากครับมันมาก
สวัสดีครับแบงค์แคส
ไอ้บ้านเนี่ยมันขี่เนี่ย
มันมาก
ยัง
แค่ละแค่ละอันละ
มันมาก
ใครมันขี่วะนี่ ATV เนี่ย
โคตรสนเลย <laughs> ขี่จนน้ำมันหมด
<laughs> มีอยู่คนเดียวอ่ะ ไอ้หน้าลาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากยิงไอ้หน้าลายขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย
ยิงนะครับยิงนะครับ
เอ้ยใครมีมอร์ฟินมา
โหดูตั้งท่าด้วย
เออพี่มีนี่ว่ะ
ไม่มี
จะยิงขาเหรอ
รอไป ยิงมานัดนึงดิ
เฮ้ยอย่าอย่า
จะยิง
เข้าขา
โอ้ขาหัก
โอ้โดนยิงกลับ
ยิงซ้ำ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ โชคดีครับ
ยิงหัวยิงหัว
เป็นหมอไปเลยผม
เฮ้ยใครมีนี่เอามาอันนี้
ยิงหัว
เอาอันนึงดิไม่มีแบนเดดเร็วอยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่ข้างหลัง อยู่นี่
ไปรักษาใครวะเนี่ย
อยู่นี่ เร็วจะตายแล้วเลือดแดงแล้ว
ไปรักษาไอ้ตัวร้ายก่อน
เฮ้ยเร็วจะตายแล้วแดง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 
ไอ้เหี้ย
เอาไม่ได้อ่ะ
ผมหิวน้ำเนี่ยใคร
แบนเดด
โอ้
มีน้ำบ้าง
หมดเหรอ
ยเลือดเลือดล้ม
พี่นุกหน่อยมาหน่อย
โอ้ยล้ม
โอ้ยล้ม
ไอ้นี่เอาไปไกล
ไม่ได้
โอ้ยล้ม
ดิตัวไอ้ตัวคานเนี่ย
ไอ้โจดคาน
จะไปไหม
โอ้ยล้ม
เร็ว
ผมเอาเข้ากระเป๋าพี่
โอ้ยล้ม
1 2ไปไกลไหม
เอาเข้าแล้วเอาเข้าแล้วแล้วพี่นุกรักษาเร็ว
โอ้ยล้ม
<laughs> ยิงแม่งเลย
โอ้ยล้ม
เดี๋ยวดูโอ้ยลมนี่จะตายแทนนะครับ
นอนด้วยกันนะ สนุกอะ
โอ้ได้แล้วได้แล้วพี่นุกได้แล้วไม่ต้องไม่ต้อง ได้แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอพี่ทำแผลเสร็จก่อนพี่ยิงมันทิ้งตรงนี้เลย
ใครปาเลย
โอ้โห
เล่นแรงแล้วมาตดเลยต้รงผมนี่เนี่ย
โอ ย
เอ้ยอย่านะผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
โอ้เลือดกระพริบไอ้ตายตายเลือดกระพริบ
ผิดไปแล้ว
ผมผิดไปแล้ว
อู้เลือดกระพริบ
สะดุดล้มจนรักษาแผลไม่ได้
เฮ้ยใครมีบัตรแบ็คมั้งเนี่ย
บัตรแบงค์ในรถบัตรแบงค์ในรถ
โอ้ยเฮ้ยผมมีแต่ผมไม่ให้ว่ะ
เอา
ทำให้หน่อยดิ
บัตรแบงค์ในรถไม่เหรอ
อุตส่าห์เสียสละ เอา
ผมไม่มีมอร์ฟีน
แล้วใครตอบแบ็กวะ
ผมหิวน้ำเนี่ย
ผมมีบัตรแบ็คอยู่
ไอ้ฟิล์มออกไปไกลดิ
เฮ้ยผมกะว่าจะปั๊มให้อยู่เนี่ยเอาแล้วมึงเตือนไปไหน
ฟิล์มออกไปไกลดิไอ้ฟิล์ม
เฮ้ยอย่าผมเอา
โอ้ตลบ โอ้ตลบ
เอา
เป็นไรอ่ะ
เป็นไร
เล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเร็วจะตายแล้วเร็วรีบๆทำดี
เล่นอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งสลบอย่าเพิ่งสลบ
เฮ้ยผมมีบัตรแบ็กตัวผมเนี่ย
ปล่อยไปดิ
สลบไปแล้วเนี่ยตื่นแล้วเร็ว
อย่าเพิ่งรักษาพี่นุกก่อน
เล่นอะไรกัน
ไอ้ฟิล์มออกไปเร็ว
โอ้เล่นอะไรกัน
ดิ้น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  เออยังไม่หายเอาใหม่ดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่นุกอย่าขยับให้บัตรแบกก่อน
บัตรแบ็กอยู่ในรถอ่ะใครก็ได้หยิบให้ผมหน่อยตัวคนนึง
ผมมีอยู่แป๊บนึง
บัตรแบ็กอ่ะอยู่ในรถ
ไอ้แบงค์มาช่วยเพื่อนบ้างดิเฮ้ย
รถกระตุก
ยืนทำอะไร
ช่วยกัน
เออ
อยู่
เออหายแล้วหายแล้วมีมอร์ฟินเว้ย เออมีมอร์ฟินนะ
เตรียมตัวแท้ หนีเร็ว
ยิงเลยยิงเลย
ขานหนีไป
อ๋อ
อย่า
ขานหนี
มึงยิงกูสวนอ่ะมึงยิงกูสวน
อีกสองคนลุมยิง
ปุ้ง
โอ้
อ้าวยิงดิยิงให้ตายเลย
เอา
เอาจริงเหรอ
บัตรแบ็กให้มันบัตรแบ็กให้มัน
เฮ้ยอย่าไปใกล้พี่นุกดิเฮ้ย
เร็วดิเลือดกระพริบอีก
บัตรแบ็กให้มัน
ปุ้ง
แล้ว
หนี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 
โอ้
โอ้
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเร็วดิ
โอ้โอ้โอ
ไปนอน้
โอ
ตาย
จะตาย้แล้ว
ไอ้เหี้ย
เร็ว
ใครเล่น
ใครลุมกู
เฮ้ยเลือดกระพริบแล้ว
แต่เด้อ
เร็วดินอนอยู่เนี่ย
โอ้โหลูนี้
ใครเล่นเนี้
บัตรแบงค์
ยิงแม่
ย
หมดแล้วพี่นุ๊ก
งซ้ำดีกว่าอุตส่าห์กะว่าจะบัตรแบงค์ให้
ใครเล่น
แบงค์ให้พี่นุ๊กหน่อยเร็ว
โอ้ยเหี้ยลูนี้ยิงซ้ำดีกว่ามีมอร์ฟินอยู่ด้วย
อะไรบอล
เอาให้พี่นุ๊ก
ก็ยิงผมก่อนนะครับ
เอาใครตายเนี่ย
พี่ยังไม่ตายเร็วๆดิรีบรีบรีบช่วย
โอ้ ผมกลัวไง
เร็วๆเอาบัตรแบงค์ให้พี่
ดิครับ
ผมกลัวแบบว่า
นุ๊ก
จะรอพี่ตายใช่ไหม
คุณลุกขึ้นมาปุ๊บปุ้งนัดเดียวอ่ะ คุณได้เปรียบผมอ่ะ
เร็วๆดิแบงค์
โอ้ตาย
คุณได้เปรียบผมอ่ะคุณอยู่ด้านบนอ่ะเออ
เอา
เอาอะไรอ่ะ
คุณได้เปรียบผมอ่ะ
เอา
ผมอยู่ด้านล่างต้องเข้าใจ
เอายังไงพี่นุ๊ก
ดีนะผมวิ่งหนี
อ่ะผม
เดี๋ยววิ่งกลับไปเอง
ดีนะผมวิ่งหนี
ต้องเข้าใจผมอยู่ด้านล่าง
ตายเพราะไอ้คนเดียวนี่แหละ
ตายหมดเลย
ผมเสียเปรียบอ่ะ
ไอ้เกียนไอ้ฟิล์ม
ขา
ฟิล์มตาย
ตาย
เฮ้ยผมอยู่ด้านล่างอ่ะผมเสียเปรียบ
จะไปไล่ฆ่ามัน
เฮ้ยไม่ใช่ความผิดผมอ่ะ
ไม่เกี่ยวแล้วตั้งแต่ฮอแล้วนะครับ
ผมอยู่ข้างล่างอ่ะคุณยืนได้อ่ะ
ไม่ผิดเหรอ
ตั้งแต่ฮอแล้วครับ
ตั้งแต่หอแล้วครับ
คุณยืนได้อ่ะ
ฮอแล้วก็ ATV น้ำมันหมดด้วย
คุณมาฆ่าผมอ่ะ ขับ ATV มา
สอยดักสอยดักปุ้ง
อย่า
ผมอยู่ตรงเนี้ย
ใครมีน้ำบ้างเดี๋ยวค้นหาน้ำก่อน
เซน เชโนอ่ะ
ไม่ไป
เชโนอ่ะมาดิ
ไม่ไปเว้ย
มาดิใครอยากฆ่า
โอ้โหไม่มีน้ำเลย
ไม่คาแล้วไม่ไป
ไม่มีน้ำเลยเหรอ
มาดิ
ตัวพี่มีน้ำไหมอ่ะ
แล้วรับผมกลับด้วยนะ
เอารับด้วย
พี่มีน้ำไหมเนี่ย
เอางี้ดีกว่าเกียจเดินแล้วให้ตาโอวามให้ดีกว่า
แบงค์คอฟีนหน่อยจะตายแล้ว
ฮะ
แบงค์ใช้บัตรแบกให้หน่อย
แบกหาอะไรพากูไปเอาน้ำก่อน
เฮ้ยผมเจอน้ำอ่ะโหสามกระป๋อง
เออเจอไปเหอะวางแล้วเนี่ย
ใช้ให้หน่อยใช้ให้หน่อย
ใครมีน้ำบ้างปอนพากูไปเอาน้ำด้วย
ผมไม่ให้หรอกถ้าคุณไม่ยอมมารับผมอ่ะผมไม่ให้หรอก
ไม่มี
ก็ไม่เอาครับได้แอฟิวกันนะครับ
ใช้ให้หน่อยแบงค์เร็วๆไม่ได้ใช้ใช้ใหม่
ใช้แล้วตะกี้นี่ ใช
มาเกิด
มัน
้
factory ไหนวะเนี่ย
โหแม่งตายฟรีเลย
ไม่เมื่อกี้ขยับตัวไง
โอ้ย
ตายฟรีเลยเพราะใครไม่รู้
เพราะใครเพราะตัวเองแหละ
ไม่รู้ เออยิงเขาก่อนเขาก็ลุมยิงสิครับ
ไม่อะผมเสียเปรียบเวลาผมเห็นคุณชักปืนขึ้นมาแล้วอ่ะ
โคตรนูบเลย
เอ้ย
ได้ยัง
มาเกิดที่ไหนไม่รู้มีน้ำมันไฟไหม้ด้วย
ได้ละ
แล้วใครตายอ่ะ
factory เชอร์โนนี่หว่า
พี่นุกเอาไงกับปืนอ่ะ
อะไรไอ้นุกตายเหรอ
เอาปืน อัดฮอไว้อัดไว้ในฮอ
นุกตายเหรอ
เออ
ตายได้ไงอ่ะ
ไอฟิล์มยิง
ใครนะ
ยิงกันเอง
ไอฟิล์มยิง
ใครยิงนะ
ไอฟิล์ม
ใครวะ
ออกเกมแล้ว
เอา พี่นุเขียด
โคตรนูบ
ไม่เครียดเว้ยให้ตะโอวามให้
ยิงกัน